มาดูตัวอย่างบ้านพักคนเฮียนกันครับผม The Home บ้านพักคนเฮียน มงคลเมเจอร์นำเข้า โอ้เป็นเหมือนบ้านพักคนชรานะ
Yes, your job is to keep it that way.
And no 4-4 dollar. Those patients need special care. Off limits to you.
เฮ้ยไลออนเกตเลยเหรอน่าชมนะเรื่องเนี้ย
These are good people. They deserve comfort in their twilight years.
เป็นเหมือนคนที่เหมือนแบบ เด็กที่ไปทำงานในบ้านพักคนชรา
There's something very, very wrong with this place. Something terribly wrong.
วิปริตขั้นสุด ไอ้ โอ้ ผลงานโดยผู้ให้กำเนิด The Purge นะ โคตรชอบเลยพวก The Purge เนี่ยโปรดิวเซอร์จากฮาโลวีนโอ้โห แม่งเดือดแน่นอนเหรอ มี The Purge ฮาโลวีนมาเลย
Hey man, I'm not gonna hurt you.
เฮ้ย อีป้า 21 สิงหาคม
It's time to play by the rules.
แม่งหนังโรคจิตเองมั้งเนี่ยแต่น่าดูน่าดูเลยน่าดู บ้านพักคนเฮียน
Sometimes when things are bad on the outside, we have to look on the inside.
เอ้ย อย่างนี้ไม่ชอบเลยนะน่ากลัว The Home บ้านพักคนเฮียน 21 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สยองขวัญ อ่ะ สิ่งแรกที่อยากชมเลย ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำที่บ้านพักคนชรา ที่แบบร้างของจริงใช้ที่ถ่ายเป็นเนี่ยของจริงแล้วพอถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้เสร็จปุ๊บเขาทุบทิ้งเลย และเรื่องนี้ผลงานผู้ให้กำเนิดผู้แบบเหมือนแบบ ไตรภาคหรือจักรวาลของ เขาเรียกว่าอะไรอะ The Purge The Purge นี่คือล้างบาปผมชอบมากเลยนะผมดูทุกภาคเลย The Purge นี่โคตรชอบ แล้วก็โปรดิวเซอร์จากฮาโลวีนมาทำเรื่องนี้ต้องสนุกแน่นอน เพราะว่าขนาด The Purge เนี่ยนะ The Purge นี่มีหลายภาคส่วนตัวผมชอบ The Purge ภาคหนึ่ง The Purge เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปกันคือล้างบาปสนุกนะ The Purge คือแบบคือล้างบาปมันทำอะไรก็ได้ที่แบบว่าจะฆ่ากันอะไรอย่างงี้คือตำรวจกับโรงพยาบาลมันปิดเลยนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นเหมือนมันไม่ใช่โรงพยาบาลจิตเวชนะคือมันจะไม่ใช่โรงพยาบาลจิตเวชแต่มันคือบ้านพักคนชราที่เหมือนแบบว่ามีคนชราที่เหมือนแบบว่าโรคจิตหน่อยแล้วก็มาเหมือนมาฆ่ากันอะไรอย่างงี้น่าชมเรื่องนี้น่าจะ ไม่เน้นผีเรื่องนี้น่าจะเน้นแนวแบบ ปริศนาสืบสวนสอบสวนนิดหน่อย โอเคครับ งั้นก็ไว้เจอกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ก็สวัสดี